สวัสดีครับผมเบสชาแนลอันนี้ก็อยู่ในเกม a อ็ซินคิดใน EP ที่23่น,นะครับก็หลังจากที่ต่อเปิดโปรเจกต์ใหม่ก็คืออัพเพกเทลอะไรวะชื่อเกมชื่อันจำยากมากเลยอัพเพกเทลสักอย่างแหละ <laughs> จำได้แคน่นี้ชื่อเกมยังจำไม่ได้เลย <laughs> โอเคแต่ a อ็ซินคิดนี้ก็ยังเป็นซับไทยเหมือนเดิมนะผมจะยังไม่ทำเป็นอันนั้น ผมยังไม่ทําเป็นภาคไทยเพราะว่าอันนี้มันเปิดโปรเจกต์ด้วยกันซับไทยแล้วใช่ไหมถ้าเราไปทําแบบภาคไทยกระหันหันมันก็จะไม่ดีแต่เดี๋ยวผมจะทําเป็นรีมาสเตอร์ให้แล้วกันถ้าพวก Assassin's Creed Brotherhood, Revolution อะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นภาคไทยแต่ Assassin's Creed สองธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวจะทําเป็นรีมาสเตอร์ภาคไทยให้ There to introduce to associate. are, Carmencio. like you you an I'd This is Agostino Barbarigo, soon to be Doge of Venezia, thanks to you. It's un honor fare la vostra conoscenza, illustrissimo. I'm sorry for the loss of your brother. He had it coming. He was bought and paid for by the Borgia. A mistake I have no intention of making. Come, Ezio. We have much to discuss. We've located Silvio Barbarico for you. He's fled into l'Arsenale. <laughs> fled? You mean occupied? And joined by 200 mercenari, no less. Your doge now. Can't you command them to stand down? The Committee of 41 has yet to confirm my ascension. And this little stunt of Silvio's has only made things worse. He has an entire army at his command. Then help me to raise my own. I figured you'd say as much. Bartolomeo Dalviano is the man you seek. He and his men have little love for Silvio. He resides within the military district, southwest of L'Arsenale. Va bene. And see him. อ้าวหลงทางไม่ได้มีวิดีโอนีออ่ไปเลยิลวิโอบาบาริโก Raised by wealthy merchants, Silvio was introduced to politics when his father was cut out of the family inheritance. From then on, Silvio worked for his uncle, his father's killer. Apparently, he had a knack for persuasion. Quickly, he became his uncle's advisor, proving his worth by discovering a Saranzo plot against the Barbarigos. You're going to love this. Before the plot could be carried out, Silvio throws an Easter celebration, inviting the Saranzos. There's a pageant for the children in the central courtyard, while Silvio escorts the parents to the roof. He toasts the family, then signals the archers hidden behind the courtyard windows. The Soranzos never plotted against the Barbarigos again. Fast forward ten years, and Silvio's living in his uncle's luxurious Venetian palazzo. According to the history books, his uncle died in bed. าโปรเจกต์อภเพกเทลเนี่ยการเอการอัพโหลดชิปของผมเนี่ยก็จะช้าลงนิดหน่อยเพราะว่าปกติก็ช้าอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องใช้เวลาใช่ไหมล่ะอืมเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยนะแองซินคีดนี้ก็จะเอาให้ถึงแง่แหละโพดิซี่มันก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่เหมือนกันเอาไปกดผิด มันก็จะดีนะเออจะได้ลงคลิปได้เลยแบบไม่ต้องมีคนมารอซับใช่ไหมางเช่นถ้าเป็นแอลกอสอล์นเนี่ยพอผมลงลงคลิปเสร็จปุ๊บผมก็ต้องเอารีบไปทำซับเลยเว้ยไอโปรแกรมทำมันก็ใช้ได้นะอืมมีหลายโปรแกรมอยู่ทำได้แต่มันก็แบบเวลาทำซับชินกับใช้อันนี้ทำแล้วอะ่ะ Google ทำใช่ไหมใช่ยูทูบทำแต่เพจเทลนี้ผม นั่นพูดแปลปุออ๊บลงได้เลย o b s ก็เราก็เซตให้เป็นอะไรไหมอ่ะพันแปดสิบพีหกสิบอ p s, <60 BS> <S อยู่แล้วบิตเลทผมตั้งเป็นหมื่นหนึ่งจริงมันต้องใช้เก้าพันแต่ตั้งเผื่อไว้ดีกว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่าอยากจะลองรันโฟเคอยู่นะแต่ว่ามันเอ้ยเยี่้ยตก คลิปนี้เชิงแหลกๆไหมตกระตุกกระตุกผมว่ากระตุกตกว่าทุกทีนะเพราะว่าอัปเดตเดเวอร์กัจจอด้วยหรือเป็นการใช้ต่อเนื่องหลายชั่วโมงต่อกันโอ้ตแตภาพเรนเดอร์เป็นเส้นเลยอืมใช่เพิ่งอัดอภิเกเทลแล้วก็ติีต่ออภิเกเทลไงหมูก็ใช้เวลาปมันแปดชั่วโมงอืมต่ออพิเกเทลเนะี่ยแปดชั่วโมงแล้วก็ พอเสร็จปุ๊บพักเครื่องนิดหน่อยก็ไม่ได้ปิดเครื่องอะ่ะก็ดู Youtube นั่นอะไรพออ่านเอ็กซ์ตรีช์นี่มันแหลกโ,โอเคเราไม่ได้เข้าไปข้างในอาอเราไม่ได้มองทางยิง,ง,ม,งมูน๋ย่ดูมิงแมบโอเคอาจจะแหลกหน่อย EP นี้ถ้า EP 2ีก็ควรที่จะผมก็จะทำการ อัดในพรุ่งนี้ต่อเล่น EP <c oughs> ทนแหลกไปก่อน EP ยี่สิบสามนิดหน่อยมันก็ดูได้นะดูได้ดูได้ What's happened here? Where is he? Silvio's thugs attacked, took him deeper into the district. <coughs> North of here. Precuiesca in pace. ไอ้เหี้ยมัวแต่ขี้โม้ลืมเปิดซับไตเติ้ลกะรถเสียงเลย ผมโดนลิขสิทธิ์ในเกมเอ็กซินคิดได้ไปสองตัวก็คือเรื่องเพลงนี่แหละซับไตเติลเปิดเอ้ยอย่าได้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 ยังยังยังก็คือแม่งไม่เซฟให้กูไอ้เหี้ยแล้วกูก็ต้องมากดทุกคลิปแล้วกูก็ลืมทุกคลิปอืมแล้วก็เปลืองเวลาคลิปไปอีกคนดูก็จะบ่นมึงกดอะไรนักหนาวะทุกคลิปเลย อัะเพกเทลผมลองใช้ OBS อัดแต่มันอัดแล้วมันเฮียชิบหายอะไรแหลกแบบภาพไม่เดินอ่ะผมเลยใช้โปรแกรมของเอ OBS ในการอัดก็ลื่นลื่นเลยลเราเก็บคนนอกนะเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ย,ย่าเพิ่งเห็นกูเพิ่งเหน็นกูเยินเฮ้ยไอ้เหี้ยมเยอะจังวะ ปอ๋ออีเหี้ย,ยจนได้เรียบร้อยตรงไปนี่เราฆ่าได้นะถ้าฆ่าไม่ได้นี่จบเลยนะเนี่ยหาคนหาคนในพื้นที่ไอ้เหี้ยประมานั้นหนึ่งนู้นแหละตรงคนยเนอนนยอะๆโอเค โอเคไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยต้องปีนสูงนี้วะอยู่ตรงไหนก็แน่วะเราเราเห็นเป้าหม,ม,ม,มายแล้วอ่าโอเคเตรียมบุกจัดการตัวบ,บนกันดีกว่าจับใช้แบบรอบคาบ้างเล่นแบบเชิงเหมือนแอคซ์ซินเลยอืม ไม่ใช่อ่ะบูเลกอย่างเดียวนะแต่อภัยเทลนี่ทำให้เล่นแล้วใจเย็นเยอะโฆษณานี่พูดง่ายเหมือนเหมือนจะยังได้สปอนเซอร์อ่ะเพีงแค่ฝันแล้วสปอนเซอร์ I'm here to rescue you. Let's see who winds up rescuing who. What do you mean? Down there, stop them. they us Finally, things get interesting. Let's find it with me. Let's see what you can do. Hey, yeah. Finally, things get interesting. Maria.

ไอ้ที่อย่เฮ้ยกูก็สกดมาดูเนาะไปเราคนเอาพวกนี้ออกนะเพราะงั้นจะทำให้เบนนี้มีเหลืองกับเราด้วยอ่ะข้างหน้าดีกว่ามองไม่เห็นไม่ได้เปิดแมพ เมื่อแต่คิดโปรเจกต์อภิเษกไม่ได้มาเปิดแมปเล่นเลยโอเคลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่าโอเคเอา้าลงน้ำเลยเราต้องหลีกเลี่ยงการต่อสู้นะ ข้างบนอยูย so ี่สิบห้าเปอร์เซ ouais ็นต์เฮ้ยเฮียเออดีท no> ี่ไม่เสียอะไรโอเคแล้วก็วิ่งไปตามทางดี้่าน่าจะเร็วที่สุดละแม่งเอ้ยยังมีเลืองะ้วย ไอ,อไอ้สัตว์มึงจะไปรีบไปเลือยกันบ้านไอ้เหี้ยคุยเราก็ไปวิธีนี้ถ้ามันโจ,จมตีตัวไหนแล้วก็ไปจิ้มหลังให้เฉยเออเป็นสูตรอย่างหนึ่งนะในเออสูตรสูตรเฮ้ยสัตว์นี่ขอเคลียร์บอสก่อนขอเคลียร์เวนนี้ก่อนเฮ้ยเอาขึ้นไป ผักเบาๆเฮ้ยนี่อะไรข้างในเนี่ยโปรเด็กเพจหรอือเปล่าโอไม,ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ออแวะข้างทางเพื่อทำการฟาร์มโอเคได้พันหนึ่งโอ้ถือว่าดีนะถือพอดีถือพอดีกูไม่กดไปดูละไอ้เหี้ยแม่งกูก็นึกว่าเป็นวิดีโอเอ็กเซสเดต้ดดา,ตาเ e ส On me. If you value your life, you'll stand down. Never. What good is a man's life if it's not lived free, eh? I'll not go back into a cage. Then you'll go into the ground. Kill them. If ah oh, get away. What fun this will be! สิบสี่นาทีตัดดีไหมหรือสั้นไปเอาสั้นๆหน่อยดีละยืด EP